สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายจ๋าสิมาพากินข้าวเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้มีหยัง ยายจ๋าได้ลาบไก่จ้า ลาบไก่เพิ่นเอิ้นว่าไก่ ไก่ข้าวโพดเนาะจ้า ไก่ไม้ไก่มันเป็นตัวเหลืองๆแต่มันหนังมันเป็นคือไก่บ้านเฮาล่ะจ้า เนื้อมันแน่นแล้วก็หนังมันเหนียวคือไก่บ้านเฮา อันนี้ก็ยายจ๋าทอดลูกชิ้นเนาะจ้าเนาะ อันนี้ยายจ๋าก็มี มีบักเขือยาวจ้ะยายจ๋าเอาดาดกระทะจ้ะมากินกับลาบ เขือยาวแล้วก็มีผัก แล้วก็มีผักไอ้ ผักรวมมิตรเขาใส่ถุงไว้เป็นคือผักกาดหินบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะกินกับลาบ มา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 พี่น้องมากินข้าวนำกันบัดนี้จ้า ยายจ๋าก็ได้นึ่งข้าวเหนียว นึ่งข้าวเหนียวนึ่งข้าวเหนียวกินกับลาบ โดนแล้วจ้าบ่ได้กินลาบมื้อนี้มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดเป็นข้าวสมุนไพรจ้าเฮ็ดเป็นข้าวขาวธรรมดากินกับลาบ มามามาจ้าพี่น้องมาลงมือกินข้าวนำกันบัดนี้จ้า โดนๆค่อยกินลาบได้กินลาบไก่เนาะจ้าเนาะ ถอดแว่นตาก็เป็นตาลายๆเนาะจ้าเนาะเบิ่งอาหารก็ลายตา เป็นผักฮาเดอร์ระเบียตูจ้ะ เป็นผักของฝรั่ง บัดเวลาเจ้าของปลูกบ่กินได้ใบมันนี่จ้ะ ถ้ากินแต่หัวมัน บัดเวลายามบ่มีเจ้าของปลูกบ่ได้แล้วได้ซื้อเพิ่นกิน เป็นคนมักกินผักค่ะพี่น้อง คันมื้อใดบ่ได้กินผักนี่ รู้สึกบ่สำบายท้อง เพราะยามมื้อแลงมาก่อนสินอนก็ต้องหาสลัดมากินจ้ะ มันสิเป็นผักรวมอยู่ในถุงเดียวกันจ้า อันนี้ก็เป็นคือผักกาดหินบ้านเฮาจ้านี่ กินกับลาบแซ่บ ลูกชิ้นอันที่เฮ็ดเองนั่นแหละจ้าเอามาทอด แซ่บอยู่เฮ็ดแล้วใส่ตู้แข็งไว้จ้าบัดเวลาอยากกินเอาออกมาทอด กินกับน้ำจิ้ม น้ำมะขามเปียกเฮ็ดน้ำจิ้มกินเองจ้าแซ่บอยู่ อยู่เมืองนอกจะไปหาซื้ออาหารตามร้านค้าคือบ้านเฮาบ่มีเนาะจ้าเนาะคันผู้ใดอยากก็เฮ็ดกินเอง หาสูตร ตามอาจารย์อยู่ละจ้า ผู้ใดบ่เป็นก็เขียนเข้าไปโลด อาจารย์อยู่เพิ่นสิมีไว้มีตั้งแต่ อาจารย์เก่งๆครูเก่งๆนั่นล่ะนั่นล่ะจ้าอยู่ในช่องของอาจารย์อยู่ กันเข้าไปแล้วพ้อผู้ใดเจอผู้ใด คันมักกันติดอกติดใจก็ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้าเด้อ ย่าจ๋าก็ฝากขอบคุณหลายๆที่เพื่อนเก่าหรือเพื่อนใหม่เข้ามาติดตามย่าจ๋า ฝากกดไลค์กดแชร์พอได้มีกำลังใจเฮ็ดต่อไปแน่เนาะจ้าเนาะขอบคุณหลายๆค่ะ